วันนี้นะคะเราจะมาทำการนึ่งปูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็นำปู แช่ในน้ำและใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อดับคาวนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้น เราก็นำ น้ำ เติมที่เตาไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะนำปูมานึ่งนะคะเพื่อนๆ เมื่อล้างปูสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็นำ ปู มาวางเรียงกันใน หม้อไฟฟ้านะคะ นึ่งสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ปูแบบนี้ค่ะ เราจะผ่าครึ่งตัวของปูนะคะ นี่ค่ะ จะได้เนื้อปูแบบนี้ ต่อมาเรามาทำน้ำจิ้มกันดีกว่า น้ำจิ้มของเราก็จะมีพริก กระเทียม มะนาว ล้างให้สะอาด หลังจากนั้นนำเกลือลงไป นำกระเทียมที่ปอกแล้วและพริกที่เด็ดคั่วแล้วนะคะ ตำตำตำ ตำละเอียดเรียบร้อยแล้ว เราก็นำตักขึ้นมาใส่ถ้วยนะคะ บีบมะนาว เติมน้ำปลา เติมผงชูรส แล้วที่สำคัญนะคะ เติมน้ำตาลด้วยค่ะ เพราะว่ารสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา ออกหวานนิดๆนะคะ แต่ถ้าบางท่านไม่ชอบหวาน เราก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ และเสร็จเรียบร้อย เราก็นำน้ำอุ่นเติมไปอีกนิดนึง คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาทานกับปูนึ่งกันดีกว่า อร่อยตามแบบฉบับของเรานะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe ต่อกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ว่าจะมีเมนูอะไรมาแนะนำให้อีก ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ